ตอนที่สี่มหัศจรรย์กลางมหาสมุทรหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เสียงลมทะเลพัด เสียงคลื่นซัดกระทบหิน นี่คือเสียงของธรรมชาติที่ไม่มีใครควบคุมได้ และครั้งหนึ่ง มันเคยสร้างบททดสอบครั้งใหญ่ ให้พระมหาบุรุษรูปหนึ่ง ได้แสดงพลังแห่งเมตตาที่ไม่ใช่ความวิเศษเหนือธรรมชาติ แต่เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดจากจิตบริสุทธิ์ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่เหตุการณ์ที่กลายเป็นตำนานแห่งสยาม เหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อ หลวงปู่ทวด ถูกจารึกไว้ในหัวใจคนไทยมานับร้อยปี ยามเช้าที่ทะเลเริ่มเปลี่ยนแปลง แสงแดดอ่อนๆส่องทะลุขอบฟ้า เรือสำเภาลำใหญ่ของพ่อค้าหลายสิบชีวิตกำลังเคลื่อนตัวช้าๆ บนผืนน้ำสีครามเข้ม ระหว่างผู้คนที่กำลังทำงานกันอย่างเร่งรีบ มีพระชราองค์หนึ่ง นั่งอยู่เงียบๆ มือจับประคำเบาๆ สายตาของท่านนิ่งสงบ เหมือนรู้ทุกอย่างล่วงหน้า พระรูปนั้นคือหลวงปู่ทวด ลมเริ่มเปลี่ยนทิศ กัปตันเรือหรี่ตามองท้องฟ้า เมฆดำเริ่มก่อตัวทีละก้อน เหมือนกำลังประกาศสงครามกับพวกเขา ลูกเรือเริ่มกระซิบ บางคนเริ่มหวาดหวาด เพราะลมแรงแบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติในฤดูนี้ พายุที่ซัดเข้าหาเรือเต็มแรง เพียงเวลาไม่นาน ความเงียบของทะเลก็ถูกแทนด้วยเสียงคำราม ซา คลื่นลูกใหญ่ตีเข้าที่ข้างเรือ เหมือนมือยักษ์ตบซ้ำๆไม่ยั้ง เรือกระแทกไปมาจนของตกกระจัดกระจาย ผู้คนเริ่มหวาดกลัว เด็กเล็กร้องไห้ พ่อค้าสูญเสียสีหน้าแห่งความมั่นใจ ลูกเรือบางคนถึงกับสวดมนต์ กัปตันตะโกนให้ทุกคนจับเชือกให้แน่น แต่คลื่นที่พุ่งเข้าใส่นั้นใหญ่เกินคาด แรงจนเกือบทำให้เรือหมุนคว่ำ หลวงปู่ทวดยังคงนั่งนิ่ง แต่สายตาของท่านจับจ้องไปที่ทะเลลึก เหมือนกำลังพิจารณาความจริงบางอย่าง น้ำจืดหมดลง ความสิ้นหวังที่แท้จริง หลังจากถูกพายุซัดหลายวันหลายคืน เรือหลงออกนอกเส้นทางอย่างสิ้นเชิง ลมพัดไปทางไหน ก็ซัดเรือไปทางนั้น เหมือนกำลังเล่นกับชีวิตมนุษย์ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดมาถึง น้ำจืดหมดลง ลูกเรือประหยัดที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่การติดอยู่กลางทะเลแบบไม่รู้ทิศทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงรวดเร็ว คนเริ่มกระหายน้ำ ริมฝีปากแตก เด็กๆไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะร้องไห้ บางคนล้มลงเพราะขาดน้ำ เสียงร้องขอน้ำดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งที่ทุกคนรู้ว่าไม่มีน้ำเหลืออีกแล้ว มีบางคนเริ่มพร่ำว่า พระเจ้าลงโทษเราแน่ๆ เราคงไม่รอดกลับบ้านแน่ สถานการณ์เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ท่ามกลางบรรยากาศหนักอึ้งนั้น หลวงปู่ทวดยังคงสงบเหมือนเดิม หลวงปู่ทวดลุกขึ้นท่ามกลางความตระหนก ลูกเรือคนหนึ่งที่ทนไม่ไหว วิ่งไปกราบหลวงปู่ทวด น้ำตาไหลอาบแก้ม หลวงพ่อครับ ช่วยพวกเราด้วย พวกเราจะตายอยู่แล้ว เสียงนั้นทำให้ทุกคนเงียบ สายตากว่าห้าสิบคู่จับจ้องไปยังหลวงปู่ทวด เหมือนรอคำตอบสุดท้ายในชีวิต หลวงปู่ทวดค่อยๆลุกขึ้น แม้จะผอมบาง แต่ทุกก้าวของท่านหนักแน่น แฝงด้วยความมั่นคงที่เหนือกว่าคลื่นทะเล ท่านเดินช้าๆ ไปยังหัวเรือ ลมแรงจนจีวรปลิว แต่ท่านไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย คำประกาศกลางทะเลที่เงียบกริบเมื่อท่านไปถึงหัวเรือ หลวงปู่ทวดนั่งลงขัดสมาธิ หันหน้าเข้าหาผืนน้ำกว้างใหญ่ที่ดูลึกลับน่ากลัว เสียงคลื่นซัด แต่ประหลาดที่ช่วงนั้นเหมือนเสียงคลื่นเบาลงอย่างน่าอัศจรรย์ จนทุกคนเงียบเป็นหนึ่งเดียว หลวงปู่ทวดเอ่ยด้วยเสียงแผ่วๆ แต่หนักแน่น น้ำนี้จักกลายเป็นน้ำจืดเพื่อคลายทุกข์ให้แก่หมู่ชน คำพูดนั้นเหมือนกลั่นออกจากจิตที่มั่นคง จนทุกคนรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเล หลวงปู่ทวดยืดเท้าออกไป ปลายเท้าของท่านสัมผัสผิวน้ำทะเลโดยตรง ทุกคนมองด้วยความตื่นตะลึง หัวเรือที่เคยโยกไหว กลับนิ่งเหมือนถืออยู่ด้วยมือผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีเสียงใดออกมาจากผู้โดยสาร แม้แต่ลมหายใจก็แทบไม่ได้ยิน หลวงปู่ทวดแผ่เมตตา จิตของท่านแนบสนิทกับสรรพสิ่ง เหมือนกำลังปลอบโยนทั้งท้องทะเล และในอีกไม่กี่อึดใจ น้ำทะเลที่สัมผัสเท้าท่าน เริ่มเปลี่ยนเป็นสีใสเหมือนน้ำฝน ลูกเรือคนหนึ่งตักขึ้นมาชิมแบบไม่กลัวตาย เพราะหมดหวังแล้ว จากนั้นดวงตาของเขาเบิกกว้าง ก่อนจะตะโกนด้วยเสียงแหบพร่า น้ำจืดเป็นน้ำจืดจริงๆ หลวงพ่อช่วยพวกเราแล้ว ความดีใจของผู้คนที่เหมือนเกิดใหม่ เมื่อเสียงนั้นดังก้อง ผู้คนทั้งเรือพากันตักน้ำขึ้นมาดื่ม น้ำเย็นสดชื่นเหมือนน้ำธรรมชาติบนเขา ไม่เค็ม ไม่ขม ไม่ปนกลิ่นทะเลแม้แต่น้อย เด็กๆที่อ่อนแรงกลับมายิ้ม คนแก่กลับมามีพลัง พ่อค้าบางคนถึงกับร้องไห้โฮ เหมือนได้ชีวิตใหม่อีกครั้ง ผู้คนมากมายกราบหลวงปู่ทวด แต่ท่านเพียงกล่าวว่า อย่ากราบอาตมา กราบธรรมที่นำพาให้เรารอดต่างหาก คำพูดเรียบง่าย แต่ทำให้หลายคนสงบเหมือนถูกปลดล็อกจากความกลัว ทะเลสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ ราวกับฟ้าฟังคำเมตตา พายุที่โหมมาเป็นสัปดาห์ กลับอ่อนแรงเอง เมฆดำค่อยๆสลาย แสงแดดเริ่มส่องทะเลอีกครั้ง ลมแรงกลายเป็นลมอ่อนๆ คลื่นลูกใหญ่ที่เคยเหมือนสัตว์ร้าย ตอนนี้กลายเป็นน้ำทะเลนิ่งสงบ เหมือนสระธรรมดา เรือกลับมาแล่นได้อย่างมั่นคง กัปตันที่เคยหน้าเคร่งเครียด ตอนนี้ยิ้มออกเป็นครั้งแรกในหลายวัน หลวงปู่ทวดสอนธรรมกลางเรือ หลังเหตุการณ์สงบ ทุกคนนั่งล้อมหลวงปู่ทวด เพราะอยากฟังความหมายของสิ่งที่เกิดขึ้น หลวงปู่กล่าวว่า ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่เกิดจากใจที่เมตตาต่อกัน ใจที่เมตตา เปลี่ยนทะเลเป็นน้ำจืดได้ เปลี่ยนความกลัวเป็นความสงบได้ เปลี่ยนความตายให้เป็นชีวิตได้ ทุกคนฟังแล้วนิ่ง เหมือนคำสอนนั้นล้างหัวใจที่ตึงเครียดมาหลายวัน มุ่งหน้าสู่ฝั่ง จุดเริ่มต้นตำนานที่จะเล่าต่อไป หลังความวุ่นวายผ่านไป เรือแล่นต่อไปจนเห็นเส้นขอบฝั่งเมืองไชยา ไม่มีใครลืมเหตุการณ์นั้น ไม่มีใครลืมภาพหลวงปู่ทวดที่นั่งสงบกลางพายุรุนแรงที่สุด และทำให้น้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืด นี่เพียงเป็นเพียงหนึ่งเหตุการณ์ ที่จะทำให้ท่านกลายเป็นพระผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เปี่ยมเมตตา และผู้สร้างแรงบันดาลใจแก่มหาชนรุ่นแล้วรุ่นเล่า